สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม sstarnice เคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อยู่กับการสุ่ม costume กันนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นคลิปแรกๆนะครับผมที่ผมจะมาสุ่มนะครับผมที่ไม่ใช่ตู้ยันฮีนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้แทโอนั่นเองนะครับผมในร่างของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็เป็นในส่วนของ costume นั่นเองนะครับผม ซึ่งไม่ได้มาแบบทีๆนะ ก็ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาใช้เพชรประมาณ 33,000 นะครับผมในการสุ่ม costume ของแทโอร่างหญิงนั่นเองนะครับว่าจะเป็นไงนั้นก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอเคผมสุ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ คงจะต้องเสียประมาณนั้นแหละก็ผมก็ไปศึกษามาอุ้ยอันนี้ก็โอเค ก็เหมาหมดเลยแล้วกัน นะครับเหมาหมดเหมาหมด โอเค โอ้ยโอเคโอเคคืนทุนคืนทุน คืนทุนต้องใช้อยู่ต้องใช้ ทำทุนให้กับ1,000เพชร โอเคโอเค เอาหมดอะตอนเนี้ย <laughs> เอาหมดอะตอนเนี้ย โอ้ก็มันยังไงก็ต้องเหมาอยู่แล้วล่ะ โอเค มาต่อครับต่อ นะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆ สั้นๆสั้นจริงๆนะครับ โอเคมา เหมาตู้ จังหวะนี้ครับเหมาตู้ครับเหมาตู้ ปึ๊บ โอเคเหมาตู้ โอเคครับผม มา skin แทโอ คือเป็น skin ที่รอมาอย่างยาวนานนะครับ เฮ้ย
อ่อนหัดสิ้นดี ไม่ว่าความมืดใด
ออนหาสิ้นดี
ก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์ได้ จงสัมผัสถึงความห่างชั้น อ่อนหัดซะจริง
โอ้ ว้าว โอ้แล้วกูจะค้างทำไมเนี่ย โอเคครับผมก็ได้ skin ของแทโอนั่นเองนะครับผมร่างหญิง สวยมาก ขาวมาก โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการสุ่ม ตู้ costume ของแทโอนั่นเองครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆก็ขอประทานอภัยกันด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเนาะก็เลยอาจจะเกรงๆสักนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันนะครับส่วนนี้ไปแล้วครับไว้เจอกัน บ๊ายบาย เฮ้ย